เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะคล้องแขนกันไปให้ถึงฝัน พี่น้อง QPI ว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็น QPI สวัสดีค่ะดิฉันจิรวรรณฤทธิเทพ ชื่อกลุ่ม คิว กินบิวตี้ เวกาบาร์ม64 สโลแกน สวยรวยสุขภาพดี เพื่อวันข้างหน้า วันนี้จะนำเสนอ เรื่องราวความเป็นมาของบริษัทค่ะ บริษัท QPI ชื่อย่อค่ะ ชื่อเต็มก็บริษัท Clean Beauty International จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 2558 โดยท่านประธานบริษัทคือคุณเกษรินพัฒน์ตังเป็นประธานบริษัท คุณภัคพงษ์ เหลืองไพศาลกุล เป็นประธานกรรมการบริหาร เริ่มทำธุรกิจ 9 มกราคม ปี 2558 ทำธุรกิจรับผลิตแบรนด์ จนวันที่ 6 ตุลา 2563 ท่านประธานมีแนวคิดเนื่องจากเกิดภาวะโควิด ก็ให้พี่น้องมีสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ทำธุรกิจขายตรง แต่ทำแล้วไม่สำเร็จ กลุ่มที่สองคือกลุ่มรากหญ้า ที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถที่จะลงทุนทำธุรกิจในเครือข่ายจำนวนเยอะๆเลย ท่านประธานก็เลยคิดเปิดบริษัท ธุรกิจขายตรงขึ้นมาในวันที่ 6 ตุลา 2563 ฉะนั้นบริษัทที่ทำธุรกิจขายตรงคือบริษัท Clean Beauty International จำกัด เป็นบริษัทที่ได้รับสคบเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 และถูกต้องตามกฎหมาย สินค้าบริษัทมีอยู่ตัวที่เด่นที่สุดคือเวกาบาล์มค่ะ ตัวที่สองก็คือน้ำผลไม้พลังงานแม็ก ตัวที่สามก็คือกาแฟเพื่อสุขภาพเค้กคอฟฟี่ ตัวที่สี่คือสบู่ที่เป็นโสมผสมยาจีนใช้สำหรับทาตัวค่ะ เพราะมีกระสับขัดผิว ต่อไปก็มีสบู่ขมิ้นผสมคนาคาใช้ล้างหน้า ยังมีอีกเรื่องคือเรื่องยาสีฟัน แล้วก็มีอีกเรื่องคือเรื่อง BB นี้เป็นครีมรองพื้น แล้วก็กันแดดค่ะ การที่บริษัททำธุรกิจของบริษัทนี้ มุ่งเน้นไปเรื่องการทำให้คนมีรายได้ นอกเหนือจากนี้สำนักงานออฟฟิศอยู่ที่ทาวน์โฮม คือเมโทรวิพราว ติดถนนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิก 7,000 กว่าคนค่ะ มีระบบการอบรมแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ จุดเด่นของบริษัทควีนบิวตี้คือเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าเอง และก็ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ประมาณนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ